สวัสดีครับ คนหลงป่าครับผม วันนี้ <coughs> เราอยู่กันที่เอ่อ เขาเรียกว่า ตรงนี้เขาเรียกว่า bamboo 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 camp อะไรประมาณนี้นะครับ ผมจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นชื่อที่ถูกต้องไว้ให้นะครับ ก็วันนี้นะครับ ผมจะมารีวิว ตัว K2 Speed Grill นะครับ ตัว K2 Speed Grill ตัวนี้ครับเขาเขาเคลมว่ามันมันเป็นเตาที่ ที่ย่างได้ดีเตาหนึ่งเลยครับ เพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยผมเคยใช้ตัวเตาที่มันเป็นเหมือนที่เราซื้อในพวกใน Shopee ใน Lazada ที่มันเป็นเตาหูหิ้วที่พอกางออกมาปุ๊บแล้วก็ย่างใช่ไหมครับ ซึ่งพวกนั้นนะครับ ข้อเสียของมันของมันก็คือมันไม่มีตัวอะไรรองเลยสักอย่างหนึ่ง เวลาที่มันโดนความร้อนเนี่ยไอ้ไอ้ตัวสีที่เขาเคลือบไว้ครับ มันก็จะทำให้ สีร่อนแล้วก็เป็นสนิมได้ง่าย แล้วก็ตัวตะแกรงครับ ไม่มีความคงทนแล้วก็ มันไม่ยืดหยุ่นต่อการใช้งานครับ เวลาใช้ไปนานๆปุ๊บเนี่ย มันจะทำให้เอ่อเป็นสนิม แล้วก็ตัวซี่ตะแกรงที่เป็นลวดเชื่อมครับ มัน มันก็จะหลุดไปด้วย ทีนี้เอ่อผมก็เลยมีความคิดว่าเอ้ยถ้างั้นเราลองซื้ออะไรที่มันดีๆมาใช้ดู ก็หาข้อมูลแล้วก็ไปเจอตัว K2 ที่เป็น Speed Grill ดูครับ เอ่อก็เลยลองใช้ดู ซึ่งจริงๆแล้วทริปเนี้ยน่าจะเป็นการใช้ครั้งที่สองครั้งที่สามแล้ว ซึ่งตะแกรงที่มันเชื่อมเนี่ย ผมเห็นแล้วว่ามันแตกต่างจากตัวของที่เป็น เป็นเตาหิ้วอะครับ อย่างสิ้นเชิงเลย เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ K2 Speed Grill นะครับ ตอนนี้เรากำลังย่างหมูอยู่นะครับ เนี่ยครับ นะครับ จะเห็นได้ว่าตัวซี่ตะแกรงเนี่ยครับ มัน มันทนมากเลยนะครับ อันนี้สองสามทริปแล้วยังไม่แบบ ไม่หลุดไม่อะไรเลย แล้วก็ ตอนที่ล้างนะครับ ตอนที่ล้างทำความสะอาดอะก็แบบออกง่ายมาก ออกง่ายมากๆเลย พวกคราบหมูที่มันติดดำๆอย่างเงี้ยครับ เอาแค่แบบ เอาแค่แบบเหมือนฟองน้ำครับ ลูบๆขัดๆออกมันก็ออกแล้ว มันก็ออกเลยครับ ซึ่ง ปกติครับ ตัว ของเตาครับ เห็นไหมครับ ของเตามันจะมีชุดแยก ชุดแยกที่ใส่ถ่านให้ ก็คือเราเราเอาถ่านใส่ครับ ตรงนี้ แล้วก็ อ่า มันก็จะ มันไม่ได้ติดกับตัวนี้ เดี๋ยวลองยกให้ดูหน่อยครับ ลองยก ออกให้ดูหน่อยสิ อ่า อ่า เขาจะมีไอ้นี่มาให้ด้วยนะครับ มี มี มีเหล็กยกข้างนี้ให้ อ่า เราก็ยกออกมา ปึ๊บ อ่าฮะ นี่นะ เวลายกออกก็จะยกออกได้เป็นแผงประมาณนี้นะครับ ออกมาทั้งแผงเลย นี่ นะครับ เขาจะมีตัวขา ขา ขายึดตรงนี้ครับ วาง มันจะวางโดยที่ตัว body ตัวเนี้ย มันจะไม่โดน กับความร้อนโดยตรงนะครับ มันก็จะทำให้ไอ้ตัวสีเนี้ยมันจะไม่ลอกอยู่แล้ว โดยไอ้ตัวเนี้ย ผมใช้งานมาพักหนึ่งเนี่ยโอเคแหละมันก็มีค่าน้ำมันค่าอะไรจะค่าอาหารที่เราทำแต่มันก็ยังล้างได้ง่ายอยู่นะครับเนี่ยไม่ร้อนไหมและอีกอย่าง ตัวไฟนะครับ ตัวไฟที่ใช้ในการย่างเนี่ย ก็โอเคมากเลยครับ เออคือไฟติดดีอ่ะดีกว่าไอ้เตาพับพวกนั้นนะครับ นี่ครับแล้วก็วางย่างเนี่ยครับ อืม โดยส่วนตัวแล้ว ค่อนข้างปลื้มนะครับเนี่ยแล้วก็ย่างอะไรก็แบบ สุกไวมาก นี่ครับ ไฟค่อนข้างดีครับ ปิ้งย่างก็ เล็กๆเนี่ยโอเคมากเลยครับ เนี่ย เนี่ยครับจากที่ให้ดูเมื่อกี้บอกเลยว่ามัน มันโอเคมากเลยครับในการใช้งานซึ่งผมใช้มา สองสาม ทริปเนี่ยรู้สึก เออไฟมันติดดีนะเหมือนแบบ มันทำโฟลว์ของตัวช่องลมระบายอากาศหรือว่าที่มันทำให้ระบบไฟติดเนี่ย มันค่อนข้างดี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 เลยแหละ แต่ว่าขนาดข้อเสียของมันคือมันมันย่างอะไรที่เป็นใหญ่ๆไม่ได้ ตัวแบบปลาตัวใหญ่ๆอะไรเงี้ยอาจจะยากหน่อยมันเหมาะสำหรับแบบแคมป์ปิกนิก ย่างอะไรเล็กๆน้อยๆกินอะไรเงี้ยครับ ไม่ได้แบบใช้งานหนักมาก อะไรประมาณนี้ครับ โดยส่วนตัวก็ก็ชอบมากเลยนะครับ ก็ วันนี้ก็มารีวิวประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับอย่าลืมกด ซับสไครบ์กดกระดิ่งถูกใจเตือนเพื่ออัปเดตคลิปใหม่ๆจากทางคนหลงปลาด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ